โอ้ดูดิสวยไหมสวยมากอะฉันชอบจังเลยค่ะทุกคนอันนี้คือทางเข้าเป็นไงเก๋ปะห้องนี้เนี่ยมีแอร์แล้วนะคะจะมาฆ่าเพื่อฉลอง map ใหม่ ตายซะไม่แน่ว้าย มีคนเห็นมีคนเห็นอย่างนั้นหรือตือดึงตือดึงอุ้ย พวกแกจะไปฟ้องอาจารย์อย่างนั้นเหรอ
Monster kill!
อันนี้คือเป็นศพที่ยังยืนได้อยู่นะคะ
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในเกมยันเดเระ Demo เช่นเคยนะคะจะบอกว่า เฮ้ยบริเวณโรงเรียนเนี่ยก็มีอะไรเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมเอ่ยใช่แล้วค่ะก็คือว่าเราเนี่ยมาเล่นแบบใช้ mod นะคะอันนี้นะคะจะเป็น mod ที่โรงเรียนของเราเนี่ยเขาได้ทำการตกแต่งใหม่นะคะแล้วก็ทำให้เกมเนี่ยมันเล่นง่ายมากกว่าเดิมนะคะทุกคนนี่เลยค่ะก็คือว่าข้างๆทางเดินเนี่ยจะมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนค่ะอ๋อใช่แล้วคือปอคิดว่านะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตะแกรงปะ <laughs> คือมันก็ดูแบบว่าแปลกตาดีนะคะเอาล่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีป้ายนะคะติดอยู่ด้วยนะคะนี่ค่ะพอเราเข้ามาใช่ไหมคะก็จะมี อันนี้ด้วยนะคะเห็นไหมนี่เลยค่ะ เห็นเปล่าอุ้ยเก๋มากค่ะแล้วก็พอปอเนี่ยเดินมาแถวๆนี้ใช่ไหมเอ่ยก็จะพบกับทางเดินค่ะทางเดินที่เปลี่ยนไปนะคะเห็นไหมเป็นไม้ทางเดินนะคะเป็นไงเก๋ปะคือแบบมีความเก๋เนาะอ่ะไหนดูซิว่ารอบๆโรงเรียนเนี่ยคือมีอะไรที่มาใหม่ๆบ้างนะคะไปค่ะไปดูกันเนาะแล้วก็ดูดิทุกคนทางเดินมันไงมีต้นไม้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีม้าหินด้วยนะคะซึ่งปกติเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยจะไม่มีนะคะเฮ้ยแกคนสร้างเก่งมากเลยค่ะแล้วก็สิ่งที่มันว้าวมากๆเลยนะคะก็คือตรงนี้เลยจ้ามันคือป้ายของรุ่นพี่นะคะที่เป็นสภานักเรียนนะคะนางเนี่ยเป็นหัวหน้าเลยนะคะเป็นไงสวยปะหุยเป๊ะปังมากๆเลยเนาะโอเค แล้วเราก็วิ่งมาเรื่อยๆนะคะอุ๊ยโอ้ ดูดิสวยไหมสวยมากอะฉันชอบจังเลยค่ะทุกคนนี่นะคะพอเราเข้ามาที่อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเราเจอตรงนี้ด้วยค่ะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปของผู้ชายที่อยู่ชมรมวิทยาศาสตร์นะคะเขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของเราใช่ไหมล่ะเฮ้ยคือแบบเก๋มากอะเอาล่ะแล้วก็พอเราเข้ามาโซนนี้นะคะโอ้ ซึ่งตอนแรกนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไปเป็นสีแดงแทนนะคะ ก็บอกเลยว่าสวยค่ะ แล้วก็มันดูแบบว่าแปลกตาดีนะคะ เห็นไหมสวยเนาะชอบอ่ะ คือแบบว่าเก๋มากๆเลยนะคะฟรึบ ตรงนี้คือยังเหมือนเดิมนะคะ โอเค เก็บของปุ๊บ ไปค่ะ เราไปที่อื่นกันบ้างดีกว่าเนาะ นี่เลย ตืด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 มาแล้วเราก็มาทางนี้นะคะ คือแบบสวยมากเลยอะซึ่งมันทำให้เกมของยันจังเนี่ยมันดูน่าเล่นแล้วก็ดูแพงขึ้นมากๆเลยนะคะ มันดูดีมากๆเลยปอชอบมากๆเลยเนาะโอ้คือชอบอะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นปกติเนี่ยจะไม่มีต้นไม้เนาะ แต่ว่าอันนี้นะคะเขาก็แอบใส่ต้นไม้เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ทุกคน ใช่แล้วค่ะหุยดูนี่สิคะทุกคนทำใหม่นะคะ เห็นไหมดูดิ อันนี้คือทางเข้า เป็นไง เก๋ปะ ทางเข้า มันดูหรูหรามากๆเลยนะ โอเค คือรู้สึกว่าต้นไม้เนี่ยมันจะแบบว่าเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ ดูดิ ต้นไม้เต็มเลยค่ะ <laughs> สวยมากอะไหนขอไปดูในห้องเรียนหน่อยซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ไปค่ะไปดูกันเนาะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ เขาก็ใส่ต้นไม้มาด้วยนะ นี่เลย คือจะบอกว่าพอปอเข้ามาในเกมนะคะ ก็ จริงๆคือเกมเนี่ยแอบมีการกระตุกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาก็ใส่ของมาเยอะมากๆเลยเนาะ นี่ทุกคน อุ้ยดูนี่ดิ เฮ้ย ชมรมต้นไม้ค่ะ <laughs> ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือแอบมีป้ายนะคะ อันนี้คือเป็นป้ายนะคะ อันนี้คือเป็นป้ายของคิซึนะนะคะ เป็นไง สวยไหมเอ่ยทุกคน สวยเนาะ ชอบอ่ะ เซ็กซี่มากๆเลยค่ะ จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือเป็นชมรมดอกไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแทบจะเหมือนชมรมต้นไม้แล้วนะเพราะว่าต้นไม้คือเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูสิ โอ้โห ต้นไม้ทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ก็คือว่าในห้องนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีพรมนะคะ เป็นไง เป็นสีออกดำๆเนาะ แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ก็คือเหมือนว่าหน้าห้องเนี่ยจะมีตู้ล็อกเกอร์เพิ่มมาด้วยนะคะ ต้องใช่แน่ๆเลยค่ะ นี่เห็นไหม เฮ้ย คือแบบดีเนาะ ตรงนี้ก็มีล็อกเกอร์ค่ะ เห็นไหม เก๋มากนะจ๊ะ แต่ว่าข้อเสียของการใส่ mod แบบนี้เนี่ยคือเกมอ่ะมันแบบว่ากระตุกมากๆเลยทุกคนเห็นไหม ดูดิ กระตุกมากอ่ะ แล้วก็เขาเนี่ยเหมือนจะ จัดห้องสมุดใหม่นะคะ อันนี้คือเป็นตู้หนังสือที่เขาเนี่ยเอาเข้ามาใส่ในเกมนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาสีแบบนี้เลยนะจ๊ะ แต่คือมันใช้งานไม่ได้นะทุกคน คือมันเป็นแค่ของประดับอะนี่ และนี่คือห้องของเราค่ะ ก็คือพื้นเนี่ยจะเป็นสีนี้ค่ะ เขาปูพื้นใหม่ค่ะ เป็นสีออกดำๆนะคะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยว ก็คือ ห้องนี้เนี่ยมีแอร์แล้วนะคะ ปกติคือในห้องเรียนเนี่ยจะไม่มีแอร์เนาะ แต่ว่าอันนี้คือมีแอร์แล้วค่ะ เฮ้ย ก็คือว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องนั่งร้อนๆนะจ๊ะ แล้วก็ส่วนบริเวณนี้นะคะ เขาก็มีความใส่โต๊ะม้าหินเข้ามาเต็มเลยค่ะเนาะ เกมก็เลยมีความกระตุกมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ตายแล้ว ไหนหมดหรือยัง คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคะทุกคน ไหนๆก็มาแล้วอ่ะทุกคนค่ะ เรามาฆ่าคนสักหน่อยดีกว่าไหมฮะ เอาสักหน่อยแล้วกันนะ จะบอกว่าอันนี้นะคะไม่ใช่อัปเดตใหม่นะคะ แต่เป็นการเล่นแบบใช้ mod นะคะ เดี๋ยวปอขอเลือกเหยื่อในการฆ่าในวันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเราเนี่ยจะฆ่าใครดีนะคะ จะมาฆ่าเพื่อฉลองแมปใหม่สักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน เอาคนไหนดี เอาคนที่เราเนี่ยไม่เคยฆ่าแล้วกันนะ คนไหนดีนะ อ๋อ รู้แล้ว เอาผู้หญิงแถวๆนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้ฆ่าเขาเลยนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเลยค่ะ คือพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่เลยใช่ไหม สำหรับมอดนี้นะคะ เขาก็จะมีชื่อของคนทำนะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างคือชื่อของคนทำนะคะ ก็ขอบคุณที่ ทำมอดนี้ขึ้นมาให้เราเนี่ยได้มีคอนเทนต์ทำเนาะ โอเคค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีกันนะ ขวาหรือซ้ายก็ไม่รู้ค่ะ เอาเป็นซ้ายแล้วกันนะคะ เพราะว่าเธอน่ะนะ แต่งหน้าสวยมากเลยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็ให้เขาเนี่ย เอาหนังสือไป นี่ค่ะ ได้โปรดตามฉันมาได้ไหมนะหืม อ๋อ ได้สิคะ โอเคเลย งั้นก็ตามพี่มาเลยน้อง เอาล่ะทุกคน เราจะพาเขานะคะไปฆ่าค่ะ ไปฆ่าหมกต้นซากุระนะคะ <laughs> มันคือต้นซากุระใช่ไหมเอ่ย มานี่เรามานี่มานี่ เดินตามมาเลยจ้า อ้าว เดี๋ยว โอ้ย ตัวละครบั๊กเหรอ มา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 นี่เร็วๆค่ะ เร็วๆนะ นี่เลยค่ะ เอ้า โอ้โห มีคนอยู่เหรอให้ตายเถอะคือเขาจะไปแล้วอะอย่าเพิ่งไปรอก่อนกลับมาก่อนนี่ปึ๊บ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 โอเคตามพี่มาเลยน้องเร็วๆสิคือเกมอะมันแบบว่าบักบ่อยมากเลยอะ <laughs> ทุกคนปอว่าเกมมันแบบว่ากระตุกมากเลยทุกคนแต่คือมันสวยไงเนาะก็เล่นไปนะคะนี่เราจะมาฆ่าหมกนางตรงนี้กันนะคะเพื่อนๆมานี่เร็วอ้าวเอาเฮ้ยนางไปแล้วค่ะเพราะว่านางเนี่ยต้องขึ้นไปเรียนหรออุ้ยแย่จุงอุ้ยไม่นะปอไม่ยอมค่ะทุกคน ตายซะไม่แน่ว้าย มีคนเห็นมีคนเห็นอย่างนั้นหรือหยุดนะหยุดนะเราต้องไปฆ่าปิดปากมันฆ่าปิดปากมันเอ้ยโถ่เอ้ยทุกคนไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันจะไปฟ้องอาจารย์แล้วค่ะ ทำไงดีไม่นะนี่ฉันจะเกมแล้วเหรออ๋อ ถ้าในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็ทุกคนค่ะปอขออนุญาตนะคะใช้มอดในการฆ่าพวกมันแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเห็นปอฆ่าคนแล้วอะแล้วคือปอก็ไม่อยากแบบว่าไงอะไม่อยากโดนจับอะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะเราขอเป็นผู้หญิงที่มีผมเป็นใบมีดแล้วกันนะนี่เลยค่ะเลข2ค่ะนี่ไง ทุกคนเทปะตื้อดึงตื้อดึงอุ้ย พวกแกจะไปฟ้องอาจารย์งั้นเหรอ จะฟ้องอาจารย์เหรอไม่มีทางหรอกนะ <laughs> อันนี้คือเป็นศพที่ยังยืนได้อยู่นะคะเป็นไงเท่ป้าทุกคนเอาคือเราขำไม่ได้เหรอเอาขำก็ไม่ได้หรอเนี่ยทุกคนแย่จุงเฮ้ยแต่แบบอันนี้คือฮามากเลยอะดูดิ <laughs> คือเป็นศพที่ยืนอยู่ค่ะแต่ว่าคอและแขนและขาเนี่ยก็คือขาดหมดแล้วค่ะแต่คือยังยืนได้อยู่อะคืออะไรคะเนี่ยทุกคนตลกอะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันรู้นะว่าแกแกล้งตายน่ะเออเปล่านะฉันตายอยู่ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะคือจะบอกว่ามีคนเนี่ยถามปอว่าพี่ปอคะเวลาเล่นแบบใช้มอดเนี่ยต้องทำยังไงนะคะก็เดี๋ยวไว้ปอนะคะจะมาทำคลิปนะคะสอนเล่นแบบใช้มอดนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าการเล่นแบบใช้มอดเนี่ยมันก็ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยขอมานะคะปอก็จะมาหาเวลาเนี่ยมาทำคลิปสอนให้แล้วกันนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน